แบบดิบๆ เลยนี่ <laughs> เสื้อบ่ใส่เลย ดิบเลยมื้อนี้ <laughs> บ่มีตัดต่อเลยมื้อนี้ เต็มๆ เลยมื้อนี้ <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ลาบ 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 ต้มมาพี่นะ เห็นบ่ คือว่าลงนี่แม่นปะเนี่ย
บ่เห็นเว้ย
ลาบงัวครับ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน งัว โอ้ ส่างไหม นั่นแหละ ถอดเสื้อซะแล้ว ส่าง
โอ้ คักขนาดเลย
มันสิหย่ำเข้าบ่นี่ มันสิขาดบ่นี่เลย
จัก
ฮ้องเกียรติมา สิมา ผมบ่มาก็ใส่ละเกียรติเลย
มาแล้วบ่
ฮ้องแล้ว ฮ้องแล้ว จักสิมาบ่มาบ่ฮู้ โอ้ย ตดกับเสื้อบ่เซ็นเซอร์เข้าไปเบิดแหละ ยังบ่ตัดซ้ำคลิปนี้ รู้ไปใส่ลำฟางเห็นกิ่งมันนี่มันยาเนี่ย อ๋อ เบิ่งครับ ซื้อมาครึ่งโลครับ น้ำมื้อเช้าผมบ่ปานใดหรอก ซื้อมา กาดอยู่ใกล้บ้านเนี่ย โอ้ เหมาะ
นี่มัน
เดี๋ยวซื้อปลาค่อมาข้างเลย ไก่พวก นี่ต้มเพี้ยครับ เพี้ย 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 ขมๆ ต้มขี้อ่อน
คักขนาดเลย ไอ้เจ้ามีดลงไปวงสี มีดเนี่ย มีดเฮ็ดกินนี่แหละ
มีดบ่เข้ามีเนี่ย โอ้ย ข่อยว่าสิมาเอามันกระปุกพริก ลืมแต่เมื่อวานนี้แล้ว เจ้าเฮ็ดแจ่วให้ข่อยมันคือขมแท้บ่ เออ คือเค็มแท้บ่
เอ้า มันก็เค็ม
มันเค็มขนาดเลยนะ เดี๋ยวสมัยซิมมึงคือเค็มคักเค็มแน่
มันก็เค็มแบบนั้นน่ะ กูเฮ็ด
มันเค็มนี่มันลงเกลือวะ บ่เข้าใจ เค็มจนแบบ เดี๋ยวสมัยซิมมึง โอ้ บ่ฮู้ เราบ่ฮู้ มันคือเค็มสนอก เค็มแม่นบ่คืออันแรก พ่อครัวคนเก่า มุมเก่าครับ โอ้ มีแบบดิบๆ เลยนี่ <laughs> เสื้อบ่ใส่เลย ดิบเลยมื้อนี้ <laughs> บ่มีตัดต่อเลยมื้อนี้ เต็มๆ เลยมื้อนี้ <laughs> ดู ยามมื้อนี้เลขออกครับ มาใส่กินลาบก่อนเลขสิออกเนี่ย โอ้ย เสียงหัน เอา พี่น้อง ตอนเที่ยงนะครับ มื้อเลขออก มื้อนี้กินลาบก่อนเนาะ ก่อนเลขออกมันจั่งโชคเขาว่า ลองมันเป็นจั่งใดฮะ
เบิด มีอะไรเฮ็ดเบิด
เอาเลย จัดไป ใส่เบิด ใส่เบิดสูตรเลยมื้อนี้ สูตรลำวิชาที่เคยเรียนมาเกี่ยวกับเฮ็ดลาบเฮ็ดจั่งใด มื้อนี้เฮ็ดเบิดสูตรเลย วันศุกร์ซ้ำมื้อนี้ เลขออกซ้ำ เอา มื้อวันเสาร์แล้วนะ ฮู้แล้ว ข่อยบ่ฮู้ ข่อยไปฮู้แล้วมันซื้ออยู่ทางใด ผมยังไม่โจ้นวันนี้ ถามของง่ายๆ เลยวันนี้
เนื้องัวนะ
จับเนื้อลาบให้ผมแหน่สักครึ่งโล มาจับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโลด เอาเลือดบ่ เอาน้ำบ่ เอามาเบิดทุกอย่างเลย ผมบ่เป็นหรอกว่า เอาเบิดทุกอย่างเลยนะผม
เดี๋ยวไป
บักฮอยนี่ลวกอยู่เลย บ่ลวกแล้วเนาะ
กินสั้นแหละแซ่บ
บ่เล่ กูเครียดหลาย กูนึกว่าสิชนะ 3-0 ที่กูว่ามันต้องชนะ 3-0 ที่เพราะว่าแพ้บัน ไอ้ อิหยังก็บัลแกเรีย
เออ
เนี่ยมันแพ้บัลแกเรีย 3-0 นู่นน่ะ บัลแกเรียสู้แพ้ไทย 3-0 น่ะ กูว่ามันเป็นจังได๋จังค่อยมาแพ้ไอ้บัลแกเรีย กูว่า
โอ้ยเนาะ เขาแก้เกมเนาะ มันก็หลายอย่างเนาะ มันบ่แม่นแต่ว่าสิชนะ ชนะเลยเนาะ มันก็หลายเนาะ ขนาดเขายังชนะจีนเนาะ มันก็แก้เกมเนาะ
กูงึดหลาย เสียอารมณ์
จีนมันแพ้ได้ยังไง จีนแพ้ให้ดิ
เออ
รุ่นพี่บ่เคยได้แพ้ชนะ
เออ ไม่กินขึ้นเลยติ บอก นั่งเครียดขนาดนี้ <laughs> นอนบ่หลับ
เหลือก็ชนะ 3-0 เด้อว่ะ
คุยเรื่องกันวอลเลย์ครับ
เขาชนะที่แรกอะ
เออ คุยเรื่องวอลเลย์
แพ้ขาดนะ ไอ้เกมแรกก็ได้
ขานี่เพิ่นเชียร์ไทยจนปวดจนไม่เก่งจนขึ้นบ่ขึ้นจนขึ้นครับ แพ้บ่ เคยชนะจีน
มือกุมหัวอยู่ เขาย่างมา เขาย่างผ่านพวกนั้น เครียด
เฮ้ย เฮ็ดตอนใหญ่ปานนี้วะนี่
โอ้ย สับเพราะ
บ่ ลองถามลุงเกียรติก่อนนะ หาแขกก่อนนะ แขกมาละ
บักม่วงเขามีหน่วยหนึ่งโลนแบบเอง
เออ มาละ
บักม่วงเขาเหลือหน่วยหนึ่งโลนลงมานี่ เออ มีหน่วยหนึ่งโลนงาม
<laughs>
เดี๋ยว มันเพิ่งเขาไปบอกนะมันบอกว่าโทรมาตั้งแต่5 โมงเลยแล้ว แล้วทำไมเพิ่งมาบอก เอ้า ถ้าบอกก่อนก็จะไปแล้วก็ไม่มีใครอุ่นข้าวอุ่น
เดี๋ยวบอกอยู่
อาหารนั่น
บอกผมโทรไปย้ำเมื่อกี้นี่ผมโทรไปว่าเอ้า
เนี่ย
ลุงเกียรติอัน
คือบ่มีหยังเอา เพิ่นว่าเอาอันนี้ไปฝากน้องสีว่ะ บ่มีหยังน่ะก็อยู่บ้านนะเนาะ
มันยังลุงเกียรติอ่ะ
โอ้ยข้าวซอยขนมข้าวซอยตัด
เขาตอกแตกวะ บ่ <laughs> เขาตอกแตก
มันบ่ได้ซื้อหยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
ผมโทรไปหารอบนึงแล้วเมื่อกี้นี่โทรไปหาอีกรอบนึงว่ามาเฮ้ยรถบ่อยู่แล้วว่าซั่น
เดี๋ยวนี้กลับมาป้อมของเราเข้ามา
เออแล้วว่าคันแม่นตำบักต้องอัน เพิ่นว่าเพิ่นสิ ตอนแรกเพิ่นเลยเด้อว่าซั่นตำแล้วนี่ว่าแต่ว่ามันมาตอนแรก
มันบ่นั่นดอกมันเพราะว่าหมู่บ้าน 2-3 มื้อมันไป ธนาคารตลอด
อ่า
บ่ได้เบิ่ง
มึงขายเห็ดลาบกันเบิดนึงขายเบิดนึงก่อน อะไรนี่ดู โอ้แดงขนาดพี่น้อง
หุ้มไว้ก่อนแมงวันหลาย
เอออืม
ซอยหอมซอยหยังก่อน
กินแมงวันก่อน
แต่มันจะเป็นแบบนี้เลยใจลึก
ขมบ่เพราะว่ามันเข้มจังหน่อยเนี่ย
น้องเกิน
มันเข้มบ่ เดี๋ยวชิมมือ
บ่ขมหรอกจะเอาอันนี้ส้ม
ผู้เฒ่าแล้ว
แต่อันนี้ขม
ผู้เฒ่าผู้เฒ่า
แม่
ผู้เฒ่ามากผม
มันจุ่มอยู่นี่เบิดเอาไปเลย
จุ่มนี่ดีวะ
อืม
เนาะ
โอ้
หลายครับว่ะ อืม
มีทางเดียว
บ่ขม
ตีมันหน่อยถ้าไปตีมันออกจากนี้ไปเลย วนอยู่เลย
ตี ตีให้มันหลาม
ตีมันตายนะจบ แม่ง
โอ้ย เนาะพริกมันเนาะ
โอ้ รู้สึกว่าจืดๆเนาะ
ครับ
เออจืดพริก
พริก
คนมักเผ็ดเลย
อืม
คนบ่มักครับ โอ้หมดมั้ง
อืมให้ไหนมันหกหกได้ ไปกินนั้น
ล่างมันล่างมันออกอย่างนั้น
สอด ลากออก ไอ้
สองตัวล่างนะ
858อย่างไรวะแปดเห็นบ่
จำไม่ได้แล้ว
เอานี่เอาใส่นี่ ก็ต้องแซ่บดีเขาอะ
บ่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่หรอกหอย
วันนั้นบ่ลื่นบ่ไหลละ
โอ้ เฮ้ย
จำแจวใส่เนาะ
ไป
โอ้หน้าแดงมาก
มื้อนี้วันศุกร์เนาะ ไปฟ้องมาแล้วเนาะ
หน้าแดงหน้าดำเนาะ
กินพริกเม็ดนึงเจ็บ
จะสอด เออเลือกเอา
มันจุดครับ
เขานั่นบอก กินเบียร์ใจบอกกินข้าวละเขาว่า
กูนี่คือเครื่องอันนี้กูว่าเอาเครื่องในนะ หยาบเหนียว เขาแล้ว
เอาให้ก็เอาตัวเนาะ
เครื่องในว่าตับอย่างเดียว
เป็นสุดเดินบ่
สุดบ่เป็น
บ่แซ่บไอ้หยังนะเคี้ยวบ่ได้
เอาลาบเพื่อจะบอกเครื่องในยกเว้นตับ
ไม่นหรอ
อืม ตั้งได้เบิดอ่ะ
ไอ้ ยำไม่ได้แล้ว
เครื่องในมันกินไม่ได้มึงเอา
มันแขวเคยเริ่ม
เริ่มเสื่อมละ
เสื่อม
ตามสภาพ
เสื่อม60ขึ้นแล้วเนาะ
กินลงไปกับเปลืองไตซื้อ
แม่นกระดูกอ่อนนะลุงเกียรติเนาะกระดูกอ่อนกินยำไม่ได้เลย
บ่ได้
ยำกระเด้งดุ้งเด้งดุ้งอย่างเก่ากระดูกอ่อนไม่ได้เท่า
แขวคือเริ่ม คือ
เพราะว่ามันบ่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวละ
คือสิงโตเฒ่าอะสิงโตเฒ่าแน่ที่นี่ เวลาหมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกลุ่มศูนย์ไม่ได้นะ
บ่ไหวเลย
แล้วมันมีเพื่อนมาช่วยอยู่นะโอ้ยนะคนก็คิดไปเลยเนาะ ยำเตาเนี่ยเพิ่นว่าเตามาไอ้
อ้าวพี่ร้านแม่นบ่เหรอ
เตามันล้านเหรอ
ตอนมันมีมึงก็ตายตายอ่ะ นี่ล่ะ
ไปกัน
น้ำจอกอ่ะ
แล้วตัวเม่นมันนั่นเด้ที่เบิ่งในนั่นมัน
หมาหมู
ตายบ่ นะ ตัวเม่นมันที่เสือน่ะมันตายบ่
ตายแล้วล่ะ
จ้ะ
อะไรนิทาน
บอกเบิ่งใน YouTube ตัวเม่นและเสือนั่นมันมาตัวเดียวมันก็ครึ่งปี
มันจึงมีวิธีกินจนได้อ่ะ
นะเสือก็กินได้เสือพญาไปเคาะขา
อ๋อ
เม่นมันก็คนลายเนาะ
เห็นอยู่
บ่กล้าเบิ่งได้ตัวนั้นมันนั่น พวกนักท่องเที่ยวกันจอดรถเบิ่งอยู่โอ้ยไอ้ตัวมัน
มันไปเบิงอยู่แล้วพวกนั้นน่ะ
ไอ้ตัวมันเนาะ
ขี่รถขี่ยังไปเบิงอ่ะ
อืม
ได้จากพวกนี้แหละทายมัน ขนาดงูกับนกเห็นบ่
อืม
งูเห่างูไอ้เอางูพิษอะไร
ยังกินได้มั้ย
ก็จะ นกเป็นแลนจิก มีอีกาตัวหนึ่ง
ซอยกันเนาะ
นอกนั้นเป็นนกอย่างวะ เบิ่งบ่ออก จิกเอาโง่หัวขึ้นจิกหลังจิกโตจิกยังมันจะไปเหลือน่ะ
ลายตัวซอยกันไปดิ
เขาจะว่ามีหมูมีบวก
สิเลื่อยเข้าป่าไปจิกออก
ดึงออกมา
จิก
มันก็ฉลาดกันวะ
งูกับมันหูวิธีกินเดี๋ยวมันก็ได้กินไง
อืม
นกเอี้ยงนกหยังกินเนื้อนะ
อืม
อีกอย่าง
นกเอี้ยงนี่นะ
นกเอี้ยงแต่เนาะย่ำไปให้ไปหน้ามันไปจกกระตาเนาะตาเขาตาหน้าเนาะ
รำคาญนกเอี้ยง
กา
ในหมู่บ้านน่ะมันฮ้องโอ้ย
กาคือนกเอี้ยง
กา
กาบอกไปจกกันที่เขาจกกัน
โอ้กาเป็นนกที่ฉลาดที่สุดเลยนะ
ถูกต้อง
กานกกาเป็น
ฉลาด
ฉลาด
ขี่ลัก
ที่รักยังเป็นนกที่ฉลาด
ฉลาด
อืม
อีกานี่นะ
เนี่ยกะเว้า
อีกา กาเว้านี่ขี้โกง
อืม
นั่นขี้โกงไปบ่แม่นขี้ลักคือนั่นขี้โกง
อืม
เอาไข่ไปให้เขาฟัก เอาไข่ไปให้เขาฟักแล้วใหญ่มากถีบลูกเขาตกหั่งนี่นะ เออเพราะว่ามันกินคนเดียวมันน่ะ
อืม
คิดเบิ่งมาตั้งแต่น้อยๆเนาะเอายังบ่ฮู้เรื่องซ้ำมันฮู้แล้วว่า ต้องถีบต้องไอ้ผู้นั้นตกอีไอ้แม่น่ะก็บ่ฮู้เลี้ยงอย่างเดียว
เออ
จะลูกใครลูกใคร
ป้อนมาป้อนอย่างเดียวเฮ้ยธรรมชาติ
มีหน้าที่ป้อน
มันคิดถึงว่าธรรมชาตินะธรรมชาติคือเป็นแบบนี้
เห็นในสารคดีที่ว่ากาเห็นไหมที่มันเป็นที่กินแมงไม้อยู่ในหูอะนะเห็นมันเห็ดนะมันเอาปากไปซอเอาใบไม้แข็งๆแล้วไปกัดแล้วก็เอาไปล่อให้ตัวหนอนกัดแล้วมันขึ้นมากินนะโอ้มันก็เก่งกว่าคนได้เนาะ
ฉลาด
เอาใบไม้ที่เห็นมันไหม้
เลี้ยงไป
เออเอาลิ้นเอาไปซบมันไปซบไปฝาดใบไม้ให้เป็นหูพอดีให้ได้ห้องพอดีแล้วก็คาบคาบแล้วเอาล่อลงไปล่อให้ตัวหนอนกัดกัดมันแล้วมากินโอ้ยหาวเปลี่ยนตัวมันเปลี่ยน
จริงครับ
โอ้ยแก้วนะ
เออ
หาแก้ว
พอแล้วกูเฮ็ด
กินพริกก้อน
ธรรมชาติ ธรรมชาติก็สอนกันธรรมชาติปลาอยู่น้ำมันยิ่งนะยิ่งน้ำใส่หนอนไปมันก็ยิ่งมาอีกปุ๊บปุ๊บน้ำเนาะ
อืม
ธรรมชาติ
เอาใส่จักดอกด้วยกันมุมครับยังไงให้เบิ่งได้บ่
มุมเลยครับแม่เพชร
มุมคำไหนเพชรเบิ่งกันบนเล่เบิ่งบนเล่บอลบนเล่บอลแค่เครียดขนาด
แพ้เท่าไหร่
มันยังอยู่ผม
ฮะ
เออ
แพ้เท่าไหร่
2-1
ยังอยู่เขาเป็นเนี่ย
3-1
เห็นน้ามาเครียด
โอ้3-1กับ
เห็นน้ามาแง่มึงเครียด
เรียกว่า2-1
สู้บ่ได้
เครียดแม่เขาแบบโอ้ยเดี๋ยวเครียดอย่าง
ตอนชนะจีนชนะ 3-1คือกันเนาะ
ชนะ 3-2 3-2ครับ 3-2
เขาเบิ่งแต่ยอดเขาบ่ได้เบิ่งมันก็ได้
คนไทยแพ้คนส่วนสูง
คือไปชนะเกาหลีคักแต่ว่า 3-0น่ะ
โอ้เกาหลีนัดสุดท้ายเนาะ
เกาหลีมันเป็นแบบหยังมันสาเหตุมัน ตัวสำรอง
เปลี่ยนไทยสุดใหม่มาไหมเขารุ่น
อ๋อ
แต่ก่อนเขาสู้เขาบ่ได้เนอะ
เกาหลีตกแล้วตกแล้ว ให้นั่งดู
ไทยต้องชนะสองแมตช์ที่เหลือเนี่ยถ้าจะได้นะ
ชนะทีมใดทีมหนึ่งได้
ต้องชนะเนี่ยเพราะว่ามันจะได้อยู่นัดแปดเนี่ย
มันมีนะมัน
ชนะทีมใดทีมหนึ่งกับเขา
โม
เออ
ต้องชนะแหละชนะแน่นอนเขาเล่นเก่งคนไทยนะ
ขนาดมันติดโควิดกันตัวไหน7-8คนเนาะยังมาหายเนาะคนน่ะเนาะ
หายไปแล้ว มาไปแล้ว
มาแล้ว
เออ
มันเป็นแบบไหนวะก็หายเลย
เอ้าเดี๋ยวนี้มันบ่คือแต่ก่อนเนาะ
ตอนนั้นเห็นว่าเรียกทั้งไอ้ไทยไปเสริม
เอออันนั้นขึ้นไปแล้ว
เท่านี้ก่อนครับผม
นี่พวกนั้นก็ขึ้น
ตรงขึ้นไปแล้ว
โอ้
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ออกขอให้สุขดีกันทุกคน
เกิดด้วยตัวสำรองนึกยากเลยนะมัน